Tell me one thing more before I go.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't
Now it's time. Let's talk about you and you and you. So you live in Australia?
Yeah, I study in Australia like since I was like little.
Okay.
living. But we could run.
ถ้าไม่ใช่ชิน ตอนแรกก็คิดว่าชินเหมือนกันเพราะว่าวิธีการตอบคำถาม
อ่า
แล้วพอมีนุ้ยยิงคำถามว่า
ค่ะ
เป็นชินปุ๊บเขาเริ่มเปลี่ยนท่ามาเป็นยืนพักเป็นทหารก็เลยบอกเฮ้ยถ้างั้นไม่ใช่ดิ
อืม มันใช่หรอกมาหลอกหลอกหลอก
ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยยังมีคนหนึ่งก็คือเป๊ก
ใคร เป๊ก
หรือโชค
โอ้เป๊กผลิตโชคอ๋อใช่เออเนื้อเสียงก็น่าจะใช่
ถือว่าต้องมีคนหนึ่ง คนที่ร้องแบบเนี้ย
อืมแล้วเวลาเขาขึ้นสูงจะมีความใสๆนิด
From Elysium and